สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็บ่พบบ่พ้อมาเจอกับบ่าวโซนอีกคือเก่าครับผมในเสาร์วันที่31พฤษภาคม2566ครับผม มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องพาน้องพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผมลุงป้าน้าอามาเข้าป่าคือเก่าครับผมหาเห็ดคือเก่าพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมาหรือบ่มาดอกครับผมพิกัดหมายมื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองแปนตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผมไปลุ้นนำกันครับผมพี่น้องว่าเฮาสิพ้อเห็ดหยังแหน่ครับผมสิมาเฮ็ดหยังแหน่ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผมไปตัวนี้คือกำลังจูมครับผม อุ้ยขาพี่น้อง นี่ครับผมตัวนี้กำลังปรุงครับบัดนี้ กำลังปรุงครับผมดอกนี้ดอกงามๆเลยครับผมขาใหญ่ๆอวบๆครับผมพี่น้องไปตามลุ้นตามชมกันอีกครับผมไปสิพ้ออีกก็บอกครับผมพี่น้องครับผม
อืม
อุ้ยพี่น้องแดงจริงคือ ขายาวอาดลาดครับผม งามขนาดพี่น้อง นี่ครับผมพอแล้วพี่น้อง พอแล้วก็เก็บเลยครับผม
อืม
ผึ่งบดดอกงามๆครับผม อุ้ยสะอ่อนพอพี่น้องเบิ่งพี่น้องดอกนี้ครับผม ขายาวหลากสากครับผม
อืม
ครับผมตัวนี้เพิ่นกำลังโป่งพี่น้องมึงมึง ดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย งามหลายงามหลายพี่น้องเบิ่งฝุ่นดอกฝุ่นพี่น้อง เบิ่งครับผมอุ้ย คักหลายครับผมมื้อนี้
โอ้ย
ขาพี่น้องขาเบิ่งขาเป็นขาครับผมอุ้ย คักคักคักพี่น้องเบิ่ง ไปลุ้นไปชมกันอีกครับผมว่าเฮาสิพ้ออีกหรือบ่ครับพี่น้องครับผมดอกงามๆเลยพี่น้อง นี่พี่น้องดอกนึงครับผม พี่น้อง ดอกงามเลยครับผมอุ้ยโอ้โหโอ้โหแดงครับผม เห็ดเผิงโบดครับ
เห็ดผึ้งดำพี่น้อง มึงครับผมอุ้ยดอกงามๆเลยพี่น้อง งามหลายงามหลายพี่น้องเอ้ยสุดยอดพี่น้อง เห็ดผึ้งดำพี่น้อง ดอกงามๆดอกกำลังกินพี่น้องมึงครับผมไข่เห็ดละงูกพี่น้องไข่เห็ดละงูกขาวครับผมอุ้ยกำลังแตก ลุอยู่พี่น้องมึงครับผม มึงครับผม มึงไข่พี่น้องเบิ่งไข่เห็ดละงูกครับผม สุดยอดครับผมไข่เห็ดละงูกครับผมตัวนี้ สิเป็นไข่เห็ดละงูกขาวครับผม มาครับผมมาเก็บเห็ดนำกันตัวนี้สิเป็นเห็ดละงูกครับผม เห็ดละงูกขาวครับผม นี่ครับผม ตัวบานๆมันครับผม มันครับผมจูมครับผมตัวนี้ เป็นกำลังจูมครับพี่น้อง กำลังจูมงามเลยครับผม หมูทันบานแห้งครับผมจูมครับผมดอกนี้ ไปครับผมเป็นลุงต่อครับผมว่าสิพออีกหรือบ่พี่น้องครับพี่น้อง เห็ดเพิงดำครับตัวนี้ครับผม โอ้ดอกพี่น้อง เห็ดเพิงดำครับผม ดอกงามๆดอกกำลังกินเลยพี่น้องเห็ดเพิงดำครับผม งาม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 พี่น้อง สุดยอดครับผม เห็ดเพิงดำพี่น้อง ดอกกำลังกินเลยพี่น้องดอกงามครับผมเห็ดเพิงดำสุดยอดดีครับพี่น้อง เห็ดเพิงดำครับผมดอกกำลังกินเลยพี่น้อง มาครับไปลุ้นต่อพี่น้องเลยครับผมพี่น้องเห็ดเพิงบดครับตัวนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดเพิงบดครับผม นี่ครับผมเห็ดเพิงบดพี่น้อง ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งครับผมเห็ดบดดินแหละพี่น้อง เห็ดเพิงบดครับผม นี่ครับผม ดอกงามๆเลยพี่น้อง เห็ดเพิงบดดอกงามๆเลยครับผม มามา มา นี่พี่น้อง มาเก็บเห็ดนำกันครับผมมื้อนี้เห็ดเพิงบดครับผม อุ้ยดอกงามๆพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆครับผม เห็ดเพิงบดพี่น้อง
จีมันก็
มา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 เก็บนำกันเด้อครับผม มีทั้งดอกน้อยดอกใหญ่ครับผม ดอกงามๆครับผม สุดยอดครับผมมื้อนี้ เก็บเห็ดนำกันครับผม
ขาใหญ่อะ
เมียน แกงแสบอร่อยครับผม ดอกกำลังกินครับผมดอกกำลังงามครับผม
งามอะ
มีแต่ดอกงามๆครับผมเห็ดเพิงบดครับผมมื้อนี้ กับสิพอหลากหลายเห็ดครับผมเพราะว่า ฝนกระตกเห็ดก็ออกครับพี่น้องก็ธรรมดาครับผมก็สิพอเห็ดเห็ดแบบหลายครับผมหลากหลายเห็ดหลายชนิดหลายอย่างครับผม มึงครับผมนี่พี่น้อง พี่น้องครับเบิ่งครับผม เห็ดผึ่งครับผมผึ่งบดพี่น้อง มามาครับผม เก็บเห็ดนำกันครับผม มึงครับผม นี่คือดอกงามๆครับผม เห็ดผึ่งบดครับผมดอกงามๆครับผม มือครับผมพี่น้อง เก็บเห็ดนำกันครับผมมื้อนี้ เห็ดผึ่งบด เห็ดน้ำจิ้มครับผมหนึ่งแล้วก็เห็ดน้ำจิ้มพี่น้องโอ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม อุ้ยดอกงามๆเลยครับพี่น้อง โอ้โหบะม่วงบักแตงพี่น้อง เห็ดละโงกพี่น้อง โอ้โหบะม่วงบักแตงเห็ดละโงกครับผมอุ้ยดอกแตงขนาดพี่น้อง ทำงานทำงานทำงาน ดอกใหญ่แฮงครับผม โคตรโคตรเห็ดละโงกครับพี่น้อง เบิ่งกำครับผม อ๋อ ดอกโพดโพบักม่วงบักแตงครับผม คักหลายคักหลายพี่น้อง
เผิ้งยางแตกครับพี่น้อง เผิ้งยางแตกครับผม ดอกงามๆ ขางามๆ เลยครับผม ไปตามลุ้นตามชมกันต่อครับผม ว่าบ่าวโช่นสิเก็บเห็ดหยังให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งอีกครับผม ดอกงามๆ เลยครับผมพี่น้อง เผิ้งบดครับผม อุ้ย ดอกใหญ่ๆ ครับผม มือครับผม อุ้ย คักๆๆๆ พี่น้อง คักหลายครับผม ไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม สิพ้ออีกหรือบ่ แดงดอกงามๆ ครับผม แดงสีดอกงามๆ ครับผม ไปลุ้นไปชมกันอีกครับผม สิพ้ออีกหรือบ่ พ้อดอกบานครับผมพี่น้อง โอ้ย ได้แต่ดอกบานครับผม ผมเบิ่งเลย ไปลุ้นไปชมกันอีกครับผม สิพ้ออีกหรือบ่ เผิ้งแดงงามๆ เลยครับผมพี่น้อง สะออน สะออนพี่น้อง ครับ ครับ ครับผม เผิ้งดอกงามๆ เลยครับผม ไปลุ้นไปชมกันอีกครับผม ว่าสิพ้ออีกหรือบ่ครับผม นี่แหละครับผม นี่พี่น้อง เผิ้งบดก็ออกครับผม บดดอกงามๆ เลยครับผม บุ้ย นี่ครับผม เผิ้งแดงดอกหนึ่งครับผม ดอกงามๆ เลยครับผม เผิ้งแดงดอกนี้ครับผม อุ้ย ไปลุ้นไปชมกันอีกครับผม สิพ้ออีกหรือบ่ เผิ้งแดงดอกงามๆ ครับผม แดงซี่ครับผม ไปลุ้นกันต่อครับผม สิพ้ออีกหรือบ่
ผลงานครับผม มื้อนี้ผลงานมื้อนี้ครับผม เห็ดครับผม มีหลากหลายครับผม มีทั้งละโงก มีทั้งเห็ดเผิ้งดำ เห็ดเผิ้งบด เผิ้งแดงก็มีครับผม มีเบิดสู่เห็ดครับพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ครับผม เห็ดรวมครับผม